รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม้จะเจออุปสรรคปัญหามากมายขนาดไหน เราก็พร้อมที่จะฝ่าฟันไปอย่างไม่ย่อท้อ นี่คือคติประจำใจของคุณเพนนี คนบันดาลใจของเราในวันนี้ รายการคนเปลี่ยนโลกขอพาคุณผู้ชม กลับไปยังจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในอิ่มบุญฟาร์ม ที่รู้จักกันในเรื่องของฟาร์มเกษตรผสมผสานที่โด่งดังในจังหวัดพะเยาครับ ไปฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันครับว่า กว่าจะประสบความสำเร็จดังเช่นในปัจจุบันนี้ คุณเพนนีต้องผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง ไปหาคำตอบพร้อมกันได้ในตอนเกษตรผสมผสานสร้างความเชื่อมั่นกันได้เลยครับ
ก่อนหน้านี้นะคะที่ก่อนที่เราจะมาทำร้านอาหารตรงนี้ก็คือเคยเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่เชียงใหม่นะคะอยู่สักพักหนึ่งอะค่ะก็ก็พอดีก็เจอแฟนนะคะเนาะเป็นชาวต่างชาติก็คือมาเปิดร้านอาหารที่เชียงใหม่นะคะเนาะตอนนั้นเราเปิดร้านอาหารไทยอีสานแล้วก็ฝรั่งเป็นร้านอาหารใหญ่มากเลยนะคะประสบการณ์ของเราไม่ค่อยมีเราต้องจ้างกุ๊กจ้างเด็กเสิร์ฟจ้างอะไรหมดเลยนะคะเนาะก็คือทำให้ร้านอาหารของเรา ไปไปไม่รอดก็เลยต้องกลับมา ที่บ้านเกิดของเราก่อนตอนนั้นคิดว่าทำเกษตรเป็นอาชีพที่ยากแล้วก็เหนื่อยแล้วก็หนัก แล้วก็เป็นอาชีพที่แบบว่าทำไปแบบเหมือนจะจะได้เงินไหมอย่างเงี้ยเราทำไปเหมือนแบบว่าทำงาน ทำเกษตรก็คือไปวันๆอย่างเงี้ยค่ะเนาะคือตอนนั้นอ่ะเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำ ทำงานก็คือมีแต่หนี้อะค่ะกู้เงินธกสบ้างยืมเงินชาวบ้านยืมเงินเพื่อนบ้านบ้าง ค่ะก็คือมาทำนาทำนาเสร็จแล้วก็คือก็เป็นหนี้อะค่ะเนาะก็ก็คิดว่ามันมันยากมันเหมือนไปไม่ได้ค่ะทำเกษตรแบบ เชิงเดี่ยวอะคนเมื่อก่อนอะเนาะคุณพ่อท่านทำเป็นเชิงเดี่ยวไงก็เลยไม่อยากก็คือไม่อยากจะทำกลับมาทำเกษตรกับพ่ออย่างเงี้ยก็เลยต้องไปทำงานต่างจังหวัดเงี้ยค่ะ
เพราะอะไรเราถึงมีความคิดที่อยากทำเกษตรล่ะครับคุณเพนนี ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ชอบด้านนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ก็คือความคิดความคิดที่พี่คิดนะคะณตอนนั้นที่กลับมาจากเชียงใหม่เนาะก็คิดว่าอยากที่จะมาช่วยแบ่งเบาพ่อแม่ทำเกษตรอยู่คืออยากให้ท่านพักอะเนาะทีแรกอะเนาะคือเห็นเขาทำเกษตรอยู่ก็เหมือนเขาจะเหนื่อยอยู่อะพี่ก็บอกอ่ะคุณพ่อคุณแม่พักได้ละพ่อไม่ต้องทำแม่ไม่ต้องทำหนูทำเองก็อย่างเงี้ย จากนั้นมาเราก็ที่ว่าแหละมีมีที่ตรงนี้ค่ะสามไร่ครึ่ง ก็เลยบอกคุณพ่อว่าจะขอที่ตรงนี้จะทำเองก็คือจะทำเป็นเกษตรผสมผสานนะคะตอนนั้นเราก็ไปเรียนรู้นะคะเนาะอบรมไปศึกษาดูงานนะคะมานะคะเนาะ จากนั้นเราก็เริ่มที่จะมาทำเกษตรผสมผสานนะคะตอนนั้นเราเลือกที่จะทำเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือเราชอบกินผักอยู่แล้วแล้วก็คือเราเป็นเทรนที่แบบรักสุขภาพคือเราไม่อยากจะซื้อผักที่ตลาดไงแล้วก็ ซื้อผักอ่าแบบที่เป็นสารเคมีเนาะเราก็มาปลูกเองก่อนกินเองก่อนให้ครอบครัวกินเองก่อนจากนั้นมาเห็นเพื่อนบ้านเขาเห็นว่าเออเนี่ยเราปลูกผักเขาก็มาขอซื้อบ้างมาซื้อจากเราบ้างเงี้ยเราก็มีความคิดว่าเอ๊ะเราทำไมเราไม่รวมกลุ่มกันนะอย่างเงี้ยเราก็มารวมกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะอ่า คล้ายๆว่ามีผักที่แบบ ปลอดสารพิษแบบคือคนหนึ่งปลูกผักชนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะอีกหลายๆชนิดนะคะคือเราก็จะคือมีความคิดว่าเราทำไมเป็นไม่เป็นผู้รวบรวมผลผลิตทางการเกษตรคือรวบรวมผัก แล้วก็หาตลาดให้กับสมาชิกในกลุ่มนะคะซึ่งตอนนั้นเราส่งที่โรงพยาบาลอยู่นะคะเนาะ ก็คือก็เป็นอะไรที่แบบครั้งแรกอะ สมาชิกของเราอะคือแบบชาวบ้านอะชวนชาวบ้านมาเขาก็ไม่อยากทำเขาคิดว่ามันทำยากเกษตรคือเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันยากเราก็บอกมันไม่ยากใช่ไหมเพราะว่าเรา ก็คือเราศึกษามาเนาะเราก็แบบเราทำมาแล้วมันไม่ยากเลยนะอย่างเงี้ยค่ะจากนั้นก็ร่วมกันกลุ่มกันทำ ก็คือสอนเขาทำปุ๋ยหมักสอนเขาวางแผนการผลิตว่าเกษตรปลูกผักตามฤดูกาลนะประมาณนี้ค่ะก็คือก็เราก็สามารถรวมกลุ่มกันได้ค่ะ
เมื่อตัดสินใจมุ่งหน้าเดินบนเส้นทางของเกษตรอินทรีย์ ปัญหาที่เราต้องเผชิญนั้นเป็นอย่างไร และวิธีการไหนที่เราใช้รับมือกับเรื่องราวเหล่านี้ครับ
อุปสรรคนะคะตอนนั้นน่ะเป็นเยอะมากเลยอุปสรรคอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดก็คือ เราอะจะทำเกษตรอินทรีย์นะคะก็คือ เมื่อก่อนอะคือเรายังไม่มีที่เป็นของเราเราก็ต้องขอที่จากพ่อนะคะเนาะซึ่งตรงนี้ที่ของเราจะมีอยู่สามไร่ครึ่งเมื่อก่อนคุณพ่อทำนาอยู่ใช่ไหมคะเราก็บอกพ่อว่าพ่อหนูขอทำเป็นเกษตรผสมผสานนะอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นมาพ่อบอกว่าคือเธอไม่เคยทำมาก่อนแล้วเธอจะทำไหวเหรอแล้วจะจะทำได้ไงพ่อก็ค้านไม่ให้ทำประมาณนี้จากนั้นมาเราก็แบบเงียบไว้ก่อนเพราะพ่อแบบ อืมไม่ยังยังยังไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหมค่ะจากนั้นมาเราก็ไปศึกษาเรียนรู้แล้วค่ะไปเรียนอบรมโน่นนี่นั่นมาเราได้ความรู้มานิดนึงแล้วก็ขอแบ่งจากพ่อทำนิดนึงปลูกผักก่อนปลูกผักเล็กๆอะแปลงสักไม่ถึงงานนะคะปลูกผักไว้ก่อน ค่ะตอนนั้นปลูกผักอ่าจำพวกที่แบบผักกินใบไว้ก่อนนะคะเนาะปลูกเสร็จแล้วแล้วก็เอามากินกินเสร็จแล้วเราก็ไปขายขายแล้วขายได้แล้วก็ขยายปลูกนิดนึงนึงพ่อเห็นละเอ้ามันมีรายได้จริงๆเงี้ย พ่อก็เริ่มเริ่มเปิดใจละเนี่ยก็เลยโอเคแบบอ่าให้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 ทำอีกอีกนิดนึงขยายเป็นอีกหนึ่งงานอย่างเงี้ยค่ะจากนั้นมาก็เราก็ปลูกผักคือเราจะปลูกผักทั้ง ให้ให้ขายได้ทุกทุกวันเลยค่ะจากนั้นก็คือเราได้รายได้เราเกิดละคุณพ่อเห็นละโอเค อ่าเธอทำได้ละอย่างเงี้ยค่ะพ่อก็แบบใจอ่อนเหมือนกันนะก็ก็ก็ชวนคุณพ่อทำด้วยแล้วพ่อเราไปเลี้ยงไก่ด้วยไหมเลี้ยงปลาด้วยไหมเนี่ยชวนคุณพ่อทำคุณพ่อก็บอก โอเคงั้นก็ลองทำอย่างเงี้ยจากนั้นมันก็เริ่มขุดสระโคกหนองนาก่อนนะเพื่อจะอยากตอนนั้นมันไม่มีค่อยมีน้ำขุดสระก่อนแล้วก็ทำเลี้ยงปลาเนาะก็เอาน้ำตัวนั้นอ่ะก็คือเอารดผักอะไรก็คือค่อยๆทำไปอ่ะเขาในหนึ่งปีนี่ก็คือเรามีรายได้ทุกวันเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรามีบ่อตกปลาอยู่ด้านหลังด้วยนะคะเนาะถ้าเหนื่อยเราก็สามารถมานวดตรงนี้ได้ตรงนี้จะเป็นการนวดคลายเส้นนวดผ่อนคลายอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้นะคะก็คือจะ ประมาณไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ก็จะสำเร็จแล้วค่ะตรงนี้ค่ะ
กรมทางหลวงโดยสำนักสำรวจและออกแบบขานรับนโยบายรัฐบาลในการยกระดับความปลอดภัยในการสัญจร และพัฒนาคุณภาพการให้บริการของระบบทางหลวง เพื่อส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน โดยขณะนี้ได้มีการสำรวจและออกแบบเพื่อขยายทางหลวงหมายเลขสี่หรือถนนเพชรเกษมตอนเขาหลักถึงลำแก่นในพื้นที่จังหวัดพังงา จากเดิมที่มีขนาดสองช่องจราจรขยายเป็นสี่ช่องจราจร สำหรับสภาพเส้นทางเดิมของทางหลวงหมายเลขสี่ตอนเขาหลักถึงลำแก่นนั้น เป็นทางลาดยางลัดเลาะคดเคี้ยวตามขอบภูเขาทำให้การเดินทางและภาคการขนส่งสินค้าไม่ได้รับความสะดวก และมักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง กรมทางหลวงเล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว จึงดำเนินโครงการออกแบบขยายทางหลวงหมายเลขสี่ขึ้น โดยมีจุดเริ่มต้นในพื้นที่ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา และไปสิ้นสุดในพื้นที่ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา รวมระยะทาง หก กิโลเมตร โดยความคืบหน้าในปัจจุบันอยู่ระหว่างการส่งรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ คาดว่าเริ่มดำเนินการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้ระยะเวลา สาม ปี ทั้งนี้เมื่อโครงการแล้วเสร็จจะช่วยยกระดับการพัฒนาโครงการให้สอดคล้องกับมาตรฐานของโครงข่ายทางหลวง สายระนองพังงาภูเก็ต เพื่อให้สามารถรองรับการคมนาคมขนส่งได้อย่างเพียงพอในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า สนับสนุนกิจกรรมทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว และสอดรับกับวิถีของชุมชน เพื่อให้ประชาชนและภาคขนส่งในพื้นที่ภาคใต้ เดินทางด้วยความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ทั้งยังสอดคล้องกับการพัฒนาพื้นที่จังหวัดระนอง ตามแนวทางการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้อย่างยั่งยืน